เดินทาง ลงชุมชน วิวสวย ทางวิบาก ทางขาด สวัสดีครับชาวมหัศจรรย์ทุกท่าน ครั้งนี้เรายังคงมุ่งหน้าขยายแนวคิด สาม ดี สู่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ ในตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังอบต.ห้วยเฮีย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เพื่อลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดอบต.ห้วยเฮีย นอกจากนี้เรายังได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชน ดูวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ ซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยเฮีย ถือเป็นศูนย์ที่อยู่กลางชุมชน มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีพื้นที่ที่น่าทำสนามสร้างสรรค์ และน่าทำพื้นที่สำหรับเด็กในชุมชน เพื่อให้เด็กมีพื้นที่สร้างสรรค์เป็นของตัวเอง และถือเป็นจุดศูนย์รวมของเด็กในชุมชน เพราะตอนนี้จุดรวมตัวหลักของเด็กๆ คือโรงเรียนบ้านห้วยเฮีย แต่หากเรามีพื้นที่ส่วนอื่นที่เพิ่มเติม ก็จะทำให้เด็กมีพื้นที่ทางเลือกเพิ่มขึ้น และสามารถเข้าถึงได้ทุกคน และเราก็ไปกันต่อ ที่หมู่บ้านชาวมงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และแน่นอนระหว่างทางเราได้นำบรรยากาศของการเดินทางมาฝากให้ทุกท่านได้เห็น เพื่อให้ท่านได้รู้สึกถึงการเดินทางไปพร้อมกับเราที่ขาดไม่ได้คือวิวสวยๆ ที่เราได้เห็นระหว่างทาง ถึงแล้วเข็กน้อยวิถีชุมชนม้งใหญ่สุดในสยาม เข็กน้อยถือเป็น กลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าม้งที่ใหญ่ที่สุดในสยาม ที่ยังคงมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง โดยในครั้งนี้เราได้มาที่อบต.เข็กน้อยเพื่อขออนุญาตลงพื้นที่เยี่ยมชม พร้อมกับเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชัยชนะ ซึ่งทำให้เราเห็นร่องรอยของพื้นที่สร้างสรรค์ที่เคยมีอยู่ แต่ปัจจุบันเกิดการทรุดโทรมไปบางส่วน ทำให้ทางครูและผอ.ต้องการบูรณะขึ้นมาใหม่ อีกทั้งพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่เปิดโล่งที่เด็กในชุมชนสามารถเข้ามาใช้ได้ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เราสามารถทำพื้นที่สร้างสรรค์ในชุมชนได้ และตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยัง บ้านห้วยทรายเหนือ เพื่อไปเยี่ยมชม วิถีวัฒนธรรมของชาวม้งอีกหนึ่งแห่ง
เมื่อ จี พี เอส บอกให้เลี้ยวซ้ายครับ
แต่เส้นทางที่ไปนั้น บอกตรงๆว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะได้พบเจอกับอะไร
บอกตรงๆว่าไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง
และแน่นอนในครั้งนี้เราได้เจอกับ
ซึ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเจออะไร
เส้นทางที่ขาด
ครับ เพราะเราหวังว่าเราจะได้ไปโรงเรียน
แต่เส้นทางเท่านี้ ไม่สามารถขัดขวางให้เราไปอย่างบ้านห้วยทรายเหนือได้
และทางข้างหน้า
เราจึงเปลี่ยนเส้นทาง
นะครับแต่
นี่ไงเส้นทางใหม่ของเรา
โอ้ทางฮะ
แต่เราก็ยังคงไปต่อ เพื่อไปยังบ้านห้วยทรายเหนือ
ผมนี่สุดประทับใจเลยครับ
ถ้าท่านมีโอกาสได้มาที่นี่ ท่านต้องระมัดระวังในการขับรถเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะเจอรถที่สวนทาง สวนทางแล้วสวนทางอีก แต่ในความยากลำบากยังทำให้เราได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม
นี่แหละฮะ
และธรรมชาติที่สวยงาม
ทุกอย่าง มีความสวยงาม
และแล้วเราก็ได้มาถึงบ้านห้วยทรายเหนือ ซึ่งเราได้เดินลงพื้นที่เยี่ยมชมชุมชนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทำให้ผมได้เห็นว่าในชุมชนยังไม่มีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก
เลี้ยวขวา
เพราะเด็ก
ถึงแม้ไม่มีภูแต่เราก็ดูสภาพแวดล้อมของชุมชนก่อนแล้วกันนะครับ
ยังคงมานั่งรวมตัวกันที่ศาลากลางชุมชน แต่ไม่ได้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็ก ดังนั้นหากพื้นที่นี้มีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กทุกคน ก็จะทำให้เด็กได้มีพื้นที่ปลอดภัยและสภาพแวดล้อมที่ดี และเราก็ยังคงมุ่งหน้าไปต่อที่เขาค้อ เพื่อไปยังอบต.ทุ่งสมอ ซึ่งเราได้เยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งสมอ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนายาว และเราก็ยังไปต่อเพื่อมุ่งหน้าไปยังภูทับเบิก เจอแล้วครับหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่ ตลอดข้างทางมีร้านขายของเยอะแยะมากมาย ถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เริ่มต้นแล้วครับ เส้นทางอันคดเคี้ยวและลาดชัน ณ ภูทับเบิก และสิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้คือวิวบรรยากาศที่สวยงามที่เราได้นำมาฝากท่าน พร้อมกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่เราอาจจะไม่เคยได้พบเห็น ต่อให้เส้นทางจะเป็นยังไง เราก็ยังคงไปต่อ ถึงแล้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับเบิก เป็นศูนย์ที่อยู่กลางชุมชน มีผู้คนสัญจรผ่านไปมา และอยู่ในสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่ดี ซึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่ เน้นให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ตั้งแต่เด็กๆ
แต่ละหลังนี่เฉลี่ย
ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร
หลังละ
การดูแลตัวเอง การช่วยงานบ้าน งานครัว งานสวน ซึ่งเด็กๆที่นี่สามารถทำได้ดี และคุณครูยังพาเราได้เดินชุมชน
แต่บ้านน่ารักมาก
และเห็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน และในวันนี้เราก็ขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศของภูทับเบิก ที่หมอกกำลังลงมายังหมู่บ้าน พร้อมกับอากาศที่หนาวเหน็บ และขอฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องทางการสื่อสารของเรา แฟนเพจและ YouTube มหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์
หมอกตอนเย็นครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ